ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของดาวย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับในช่องของเราเนี่ยนะครับเราบอกดาวย้ายนะครับแบบเจาะจงนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะต้องทราบเนี่ยก็คือต้องทราบลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับซึ่งลัคนาราศีเนี่ยไม่เหมือนกับราศีแบบที่เราฟังจากที่อื่นๆหรือว่าที่เราเคยชินจากการฟังทั่วๆไปนะครับความแตกต่างนั้นเนี่ยก็คือว่าราศีเนี่ยจะไม่ได้ใช้เวลาเกิดครับแต่ว่าลัคนาราศีเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาเกิดมาเป็นตัวประกอบในการคำนวณนะครับเพื่อที่จะได้ความแม่นยำเจาะจงครับเพราะว่าการรู้ลัคนาราศีเนี่ยเป็นการที่จะมาร์กจุดเริ่มต้นของชีวิตเราครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าดาวเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปที่ตำแหน่งใดนะครับจะมีทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งนะครับก็คือตัวตนการเงินสังคมครอบครัวบริวารอุปสรรคคู่ครองโรคภัยความเจริญการงานโชคลาภและความเสียหายครับคนที่ไม่รู้ลัคนาราศีเนี่ยจะไม่สามารถมาร์กตำแหน่งทั้ง สิบสอง ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับนั่นแปลว่าการดูดวงแบบราศีเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ช่วยให้เราวางแผนในชีวิตได้นะครับเป็นเพียงแค่การฟังแบบเหมารวมกว้างๆคร่าวๆเท่านั้นครับช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยก็เลยจัดทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นทางเลือกครับสำหรับคนที่อยากรู้แบบละเอียดเจาะจงจริงๆครับโดยผมเองเนี่ยก็ได้ทำแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บน ไลน์ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่แอดนะครับตัวแอดเนี่ยนะครับซินแส Z I N Z A E ครับจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นปุ่มเมนูคุณกดที่เมนูผูกดวงครับคุณจะสามารถใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่คุณเกิดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณต้องใส่โค้ดแนะนำสี่ห้าหกครับการใส่โค้ดแนะนำจะทำให้คุณได้ทดลองใช้ฟรีสามสิบวันครับถ้าคุณไม่ใส่โค้ดเลยคุณจะได้ใช้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณใส่โค้ดดีกว่าครับและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณจะได้ยินเลยว่าผมไม่ได้พูดว่าคุณต้องใส่ข้อมูลส่วนตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการไปตัดเงินคุณอัตโนมัติอย่างแน่นอนครับถ้าคุณเข้าใจแบบนี้แล้วนะครับเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับลัคนาราศีกันย์ครับดาวดวงแรกที่จะส่งผลในเดือนมกราคมนี้นะครับก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกนั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งสามนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งบริวารครับเลขหกหรือดาวศุกร์เนี่ยจะหมายถึงเรื่องความรักการเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าตำแหน่งบริวารเนี่ยก็ต้องส่งผลกับลูกน้องบริวารบุตรหลานของท่านนั่นเองนะครับเช่นมีโอกาสพาลูกน้องไปเลี้ยงนะครับพา ลูกน้องไปสังสรรค์ไปเที่ยวนะครับช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเสียตังค์นะให้กับบุตรหลานบริวารนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับเรื่องเกี่ยวกับดนตรีศิลปะอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องของการแต่งตัวการซื้อข้าวของอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรนะครับสำหรับตำแหน่งนี้เนี่ยสามนาฬิกาถ้าเกิดคุณมีดาวที่เป็นตัวรองรับอยู่นะครับถ้าเป็นดาวอังคารนะหรือว่าหมายเลขสามนะครับจะถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหมายเลขเจ็ดหรือดาวเสาร์นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะครับแล้วเจอมิตรเจอศัตรูมันดียังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเจอมิตรดีครับแต่เจอศัตรูเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยจะมีให้อ่านในซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงแอปนะเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอดซินแสเนี่ยก็ไปเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยก็คือส่งผลกับเรื่องบริวารอย่างแน่นอนครับดาวดวงที่สองนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งหรือว่าดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งเดียวกันนะครับคือตำแหน่งสามนาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับก็ยังคงเป็นช่องบริวารอยู่นะครับเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของความโดดเด่นความมีออร่านะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจเป็นเรื่องของภาวะผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าตำแหน่งแบบนี้เนี่ยคนที่จะโดดเด่นขึ้นมานะก็คือบุตรหลานบริวารหรือลูกน้องของเรานั่นเองนะครับมีความสามารถมากขึ้นมีความเก่งมากขึ้นมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับก็ให้โอกาสเขาได้ show off นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยเราก็ค่อยๆช่วย support นะแบบนี้เราจะได้เบาแรงขึ้นนะครับเผลอๆเนี่ยเขาทำงานดีขึ้นเราก็สบายขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจสำหรับตำแหน่งนี้นะครับถ้าคุณมีเลขห้าอยู่นะครับจะเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้าหนึ่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่ถ้าเกิดคุณมีเลขสามอยู่นะครับก็จะเป็นคู่ศัตรูกับหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองไปดูว่าเรามีเลขอะไรเลขตรงนี้มันสำคัญเพราะว่ามันเป็นเหมือนพื้นฐานดวงของเรามันเป็นตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับหลายคนฟังแล้วงงก็ไม่แปลกนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งถอดใจผมจะบอกว่าที่คุณงงเพราะว่าคุณไม่เคยมีความรู้แบบนี้มาก่อนปกติแล้วเนี่ยหมอดูทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมาพูดให้คุณฟังแต่เขาไม่บอกที่มาที่ไปนะครับแต่ว่าช่องของเราเนี่ยที่นี่เนี่ยผมอาจจะ บอกที่มาที่ไปให้คุณรู้สักนิดนึงด้วยนะอย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าเออดีดีจากอะไรไม่ดีไม่ดีจากอะไรทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผลนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมาพูดลอยๆนะครับมันต้องมีสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผล support อยู่แล้วนะครับงั้นผมพูดให้ฟังคร่าวๆง่ายๆนะครับสมมุติคุณไม่มีความรู้อะไรเลยก็คือว่าเราทุกคนจะมีดาวประจำตัวอยู่สิบดวงก็คือเลขหนึ่งจนถึงเลขศูนย์ดาวประจำตัวนี้จะกระจายอยู่ในตำแหน่งต่างๆขึ้นอยู่กับวันที่เราเกิดมาดาวตรงดาวดวงนั้นๆมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับซึ่งเมื่ออยู่ตำแหน่งไหนแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือดาวจะเป็นอย่างนั้นตลอดชีวิตเหตุผลเดียวที่คุณจะเปลี่ยนแปลงดาวประจำตัวคุณได้คือคุณต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็เกิดใหม่ซึ่งคง ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าใจว่าดาวประจำตัวคุณเลขอะไรอยู่ตำแหน่งไหนคุณจะเข้าใจแล้วว่าเวลามีดาวย้ายเนี่ยมันย้ายมาทำปฏิกิริยากับเลขอะไรในตัวคุณตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกันครับไม่มีใครมีดวงเหมือนกันหรอกครับมันอาจจะมีภาพรวมคล้ายๆกันแต่ในรายละเอียดแล้วเนี่ยไม่มีใครเหมือนกันอย่างแน่นอนครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหกหรือดาวศุกร์ครับก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับครั้งนี้ก็จะย้ายมาที่ตำแหน่งสองนาฬิกานะครับซึ่งเป็นตำแหน่งอุปสรรคส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมไปจนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกผมบอกแล้วว่ามันคือเรื่องของการเงินและก็ความรักเมื่อเข้าตำแหน่งอุปสรรคก็แปลว่าให้ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังประคับประคองนะครับเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้นนะครับจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะครับส่วนเรื่องของเงินนั้นเนี่ยก็ถ้าคุณเตรียมความพร้อมนะครับหรือว่าคุณมีกระเป๋าสำรองไว้แล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะสำหรับเลขหกนั้นเนี่ยจะเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขสามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งสองนาฬิกาเรามีเลขสามอยู่ก็ถือว่าอุปสรรคนั้นเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลขเจ็ดอยู่ซึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกับหมายเลขหกแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแปลว่าดาวมันมาเจอคู่ศัตรูกันเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องร้ายๆเหมือนคุณเคยไปเจอคนที่คุณไม่ชอบหน้าครับคุณคงไม่ยิ้มให้เขาใช่ไหมเออมันแบบเดียวกันนะครับแต่ถ้าแรงๆหน่อยก็คือคุณคงเอาแบบเหมือนทะเลาะกันนะนะคุณก็คงแบบลงไม้ลงมือกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพง่ายๆขึ้นนะครับปิดท้ายนะครับดาวดวงสุดท้ายที่จะส่งผลในเดือนมกราคมนี้ก็คือเกตหรือว่าหมายเลขเก้านั่นเองนะครับเกตหรือหมายเลขเก้าเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกาครับส่งผลในเรื่องของการเงินนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับข้อดีของเลขเก้าเนี่ยก็คือเลขเก้าเจอเลขอะไรก็ดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสบายใจได้เปาะหนึ่งละอันที่สองเลยคุณต้องรู้ว่าเก้าหมายความว่ายังไงนะครับเก้าจะมีความหมายหลักๆอยู่สามเรื่องเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของ เทคโนโลยีความทันสมัยนะครับเรื่องของต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินไปกับนี่แหละโทรศัพท์ใหม่คอมพิวเตอร์ใหม่เวอร์ชั่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะจ่ายเงินไปกับการทำบุญก็ได้นะครับหรืออาจจะจ่ายเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะในเดือนมกราคมนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมนะครับของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับลัคนาราศีของคุณส่งผลกระทบกับเรื่องราวเฉพาะเจาะจงของคุณเองนั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้เจาะจงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสามารถที่จะดูแบบเจาะจง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับโดยการใช้ Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับ เพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับ แอท ซินแส Z I N Z A E ครับ คุณจะได้เห็นบาร์โค้ดชีวิตประจำตัวคุณครับ เป็นตัวเลขหรือตำแหน่งดาวทั้ง สิบ ดวงใน สิบสอง ช่องนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนครับ ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่ดาวย้ายแบบเรียลไทม์ครับ คุณสามารถกดอ่านแล้วก็รู้คำแนะนำเพื่อที่จะวางแผนป้องกันตั้งรับกับชีวิตได้อย่างมีสติและความไม่ประมาทครับ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา